คนที่คุณนึกถึงถามถึงเขาเรามาดูว่าเขารู้สึกความรู้สึกเขารู้สึกยังไงเวลาที่เจอกับคุณ ความรู้สึกเขามาดูหัวใจเขา เยียวยาหัวใจ เขาอยากให้คุณมาดูแลหัวใจเขาเยียวยา รักษาหัวใจเขาฟื้นฟูหัวใจเขา ดูหัวใจเขาฟูนะ มีคุณหัวใจฟู การร่วมมือเขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณ คุณร่วมมือกับเขา สร้างครอบครัว รู้สึกอย่างไร เจอคุณอ่ะ แต่รักนี้เหมือนเหมือนเป็นไปไม่ได้ เหมือนพัง อยู่ที่คุณว่าคุณจะร่วมมือกับเขาไหมสร้างครอบครัว แต่ดูเขาไม่มั่นใจ โสดสโมสร ปอกลอก ความหลอกลวง ความไม่เข้าใจกัน ความกลัวความผิดหวัง ความเสียใจ